สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันก่อนเลย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับเราควรที่จะเริ่มอ่านตั้งแต่ การเป็นตัวแปรนะครับ แล้วค่อยอ่านค่ามันออกมา ก็คือเริ่มจากตัวแปรแล้วก็ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของอสมการ แล้วก็ค่าที่เกิดขึ้นหลังอสมการนั่นเอง อ่ะ อย่างในข้อนี้ก็คือเราจะอ่านมันได้ว่า x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง อ่ะ อันเนี้ยเป็นพื้นฐานนะครับ เราสามารถอ่านได้ตรงตัวอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ จะมีโจทย์อีกแบบหนึ่ง อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ถ้าเป็นเราเราจะอ่านว่า สาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แล้วก็น้อยกว่า เจ็ด ใช่ไหม อ่านอย่างเงี้ยมันจะแปลกแล้วก็ไม่ได้เป็นการเรียงความสัมพันธ์ ซึ่งในข้อนี้ถ้าเราจะอ่านจริงๆ เราจะต้องเริ่มจาก ตัวแปรก่อนเลย เราไปดูว่าตัวแปรอยู่ตรงไหน อ่า ตัวแปรอยู่ตรงกลาง เราก็มาเริ่มตรงกลางก่อน แล้วพอทีนี้เราก็จะอ่านจากซ้ายไปขวา ซึ่งเราต้องดูความสัมพันธ์ดีๆนะ เราไม่ได้อ่านว่า สาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แต่ว่า เมื่อเราเริ่มจาก x ใช่ไหม ให้เราอ่านความสัมพันธ์ไปทางซ้ายมือ ก็คือ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สาม อ่ะ แล้วก็เราก็อ่านมาทางขวาก็คือมันน้อยกว่า เจ็ด เราก็ใส่คำเชื่อมให้มันหน่อยก็คือคำว่าแต่นั่นเอง อ่ะ เราก็จะได้คำอ่านที่ว่า x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สาม แต่ว่าน้อยกว่า เจ็ด เดี๋ยวลบนิดนึงเนาะ อ่ะ ต่อมาก็คือช่วงของคำตอบของอสมการเนาะ ในข้อแรกเนี่ยที่เราบอกว่า x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า เราก็มาดูกันว่า ช่วงเนี้ยมันเป็น ช่วงคำตอบของอะไรได้บ้าง ความสัมพันธ์มันบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่า สิบห้า เนี่ยก็เป็นคำตอบของ อสมการนี้นั่นเอง อ่ะ แต่ว่าเราก็สามารถมากกว่า สิบห้า ได้ นั่นก็คือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ ก็จะไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่ามันบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า สิบห้า ก็จะเป็นจำนวนแรก แล้วก็เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ของช่วงคำตอบนี้นั่นเอง อ่ะ เรามาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือที่เราบอกว่า x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สาม อ่ะ อย่าอ่านผิดนะครับ อ่ะ แต่ว่าน้อยกว่า เจ็ด ก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ สาม นั่นเอง อ่ะมันจะเริ่มตั้งแต่สามเพราะว่าเขาบอกว่า x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสาม อ่ะแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดได้ไหม เจ็ดเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่า x เนี่ยมันน้อยกว่าเจ็ด ก็คือมันจะถึงแค่หกนั่นเองเราก็จะเริ่มตั้งแต่สามสี่ห้าหก อ่ะอันนี้ก็จะเป็นช่วงคำตอบของอสมการของ x มากกว่าหรือเท่ากับสามแต่ว่าน้อยกว่าเจ็ด อ่ะ อันนี้นะเราจะสรุปง่ายๆก็คือกรณีที่เกิดขึ้นของคำตอบอสมการเนี่ยจะมีสามช่วงสำคัญเลย ก็คือช่วงที่หนึ่งอสมการเนี่ยจะมีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบ อ่ะบางจำนวนคืออะไรก็นี่อย่างเช่นนี้เลยสามสี่ห้าหก ก็คือมันจะมีจำนวนจริงลบอ่ะจำนวนศูนย์ใช่ไหมแล้วก็จำนวนจริงบวก อ่ะอันนี้ก็คือมีแค่บางจำนวนก็คือมีแค่สามสี่ห้าหกที่เป็นคำตอบนั่นเอง อ่ะต่อมาคืออสมการมีจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นคำตอบอ่ะ อันอันนี้ไม่มีไม่มีเนาะ ก็ถ้าทุกจำนวนก็คือทางลบนี่ก็เป็นได้ศูนย์ก็เป็นได้จำนวนจริงบวกก็เป็นได้นั่นเอง อ่ะแล้วข้อสุดท้ายเลยก็คืออสมการเนี่ยไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ อันนี้ก็ไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้นะครับก็คือถ้าเราแทนแล้วอ่ะเราไม่สามารถแทนค่าได้ เพื่อหาคำตอบอ่ะ ก็คือมันไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของอสมการนั้นได้นั่นเอง ก็ทริคง่ายๆเลยก็คือเวลาเราจะแทนเนาะเราก็ให้เราแทนจำนวนลบก็คือลบหนึ่งไปก่อนอ่าแล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง ให้เราแทน จำนวนจริงสามจำนวนเนี่ยเป็นหลักไว้ก่อนแล้วพอทีนี้เราก็ค่อยๆเพิ่มจนแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่สามารถคิดต่อได้แล้ว อ่ะเราก็ชัวร์ว่าเออฝั่งลบเนี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะศูนย์ไม่เป็นจริงแล้วเราก็แทนฝั่งบวก อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆเนาะทริคสั้นๆเราใช้ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งแทนไปก่อนเลยเราจะรู้ว่ามันจะสามารถเป็นจริงได้หรือเปล่า อ่ะซึ่งมันทำให้เกิดสามกรณีของคำตอบของเรานั่นเอง อ่ะเรื่องต่อไปนะครับก็คือการเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวน อ่ะทุกคนอาจจะงงเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างก็คือ x เนี่ยมากกว่าลบสองแต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า อ่ะซึ่งเขียนเส้นจำนวนเลยอันนี้แล้วแต่นะส่วนใหญ่ก็ควรทำให้ศูนย์เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางของเส้นจำนวนแล้วเราก็ต้องดูช่วงคำตอบว่าช่วงคำตอบเราเนี่ยมีห้าก็คือจำนวนเต็มบวกอ่ะแล้วก็มีลบสองก็จะต้องมีลบด้วยใช่ไหมแต่ว่าสูงสุดเนี่ยมันเป็นห้าก็ควรที่จบด้วยลบห้าเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันนะครับว่า วงกลมสีขาวกับวงกลมสีฟ้าเนี่ยก็คือวงกลมโป่งกับวงกลมทึบเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไร อันนี้เดี๋ยวขึ้นมาอธิบายเลยเนาะ ก็คือ จากกราฟเนี่ยเราแสดงว่า x เนี่ยมันมากกว่าลบสองใช่ไหม แล้วเราใช้วงกลมโป่งเนี่ย ก็คือ มันจะหมายความว่าเราเนี่ยไม่รวมจุดลบสองนั่นเอง เพราะว่ามันมากกว่าลบสอง เราก็เลยใช้วงกลมโป่ง เพื่อที่จะแสดงการไม่รวมกัน อ่ะ แล้วความสัมพันธ์ที่บอกว่า x เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ก็คือมันมีการเท่ากับด้วย เราก็เลยใช้วงกลมทึบ เพื่อที่จะแสดงว่าเรารวมจุด ที่เป็นห้าด้วยนะ อันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆอ่ะเดี๋ยวพูดช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่ง ก็คือเราบอกว่า x เนี่ยมันมากกว่าลบสองใช่ไหม เราเลยใช้วงกลมโป่งหรือว่าวงกลมสีขาวเนี่ย เพื่อที่จะแสดงว่าเราไม่รวมจุดลบสอง เพราะว่ามันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านี่ก็เหมือนกันนะก็คือไม่รวม แต่ในกรณีที่ถ้า มาแสดงความเท่ากัน อ่ะ เช่นอันนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าเราจะใช้วงกลมทึบ เพื่อที่จะแสดงว่าเราเนี่ยรวมห้าเข้าไปด้วย อ่ะอันนี้ก็จะเป็น พื้นฐานของการใช้เส้นจำนวนง่ายๆเลยแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้ามันเป็นสองช่วงของอสมการอย่างเงี้ยเราจะต้องสร้างเส้นเชื่อมระหว่างสองช่วงนี้ด้วย อ่ะพอเราสร้างเส้นเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าใจความสัมพันธ์ว่าเออมันสามารถแปลงเป็นอะไรได้ อ่ะถ้าใครเห็นเส้นจำนวนแล้วอาจจะแปลงลำบากใช่ไหมถ้ามันไม่มีโจทย์อย่างเงี้ย เราก็ให้เขียนไว้ก่อนเลยว่าเออมันต้องมี x แน่ๆตัวหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่ามันคืออะไร แล้วเราค่อยมาดูว่าเราเอาไหมลบสองเนี่ย แล้วเราก็อ่านความสัมพันธ์ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานั่นเอง อ่ะ ก็คือ x เนี่ยมันมากกว่าลบสอง อ่ะแต่ว่าผลสุดท้ายมันบอกว่ารวมห้าใช่ไหมอ่ะต้องมีเท่ากับไว้ก่อนเลย ปึ๊บ หน้านี้เราก็เขียนห้าไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันจบที่ห้านั่นเอง แล้วเราก็บอกว่า มันเป็นการเชื่อมจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เราก็มาดูกันว่า มันคือความสัมพันธ์แบบไหนซึ่งอันนี้เราเห็นชัดเจนเนาะว่ามันคือน้อยกว่า ก็คือมันจะไม่เกินนี้มันจะไม่เกินห้านั่นเองเพราะมันจบที่ห้า อันนี้ก็เป็นการเขียนเส้นจำนวนแบบง่ายเนาะ อ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คืออันนี้ยกตัวอย่างก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนการแก้อสมการ ตัวอย่างก็คือ x บวกสี่น้อยกว่าเจ็ด อันนี้ทบทวนให้เข้าใจก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปเรียนกัน อ่ะวิธีการหาคำตอบเนี่ยก็จะมีวิธีหลักๆเลย อย่างแรกที่เราคุ้นเคยเลยก็คือการลองแทนค่านั่นเอง ก็คือหาตัวเลขเนี่ยมาแทนใน x เลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้แทนค่า x แล้วอ่ะมันเป็นจริง อ่ะซึ่งการหาคำตอบนะครับ ก็คือการที่เราหาค่า x นั่นเองว่า x เนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ที่ทำให้ อสมการนี้เป็นจริงเมื่อเราแทนค่า x นั้นไปแล้วอ่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการแก้อสมการ แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนกัน ข้างข้างหน้าเนาะ นี่ก็ข้ามไปก่อน อ่ะแล้วเวลาที่ตัวเลขในโจทย์เนี่ยมันเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะใช้การแทนค่าไม่ไหวใช่ไหมเราก็เลยมีการแก้อสมการเนี่ยมาช่วย ให้เราได้คิดง่ายขึ้นนั่นเอง อ่ะอันนี้เน้นย้ำนะครับ ให้เราทุกคนเข้าใจว่าไม่ว่าตัวแปรเนี่ยจะเป็นรูปแบบใดหรือว่าเป็น ตัวอะไรเนี่ย มันก็คือตัวแปรก็คือค่าที่เราต้องการหานั่นเอง เพื่อที่จะได้คำตอบมัน อ่ะ ดูดีๆนะครับว่าเรากำลังหาค่าตัวแปรที่ทำให้อสมการนั้นเป็นจริง เมื่อเรานำตัวเลขที่เป็นคำตอบเนี่ยไปแทนในตัวแปรนั่นเอง อ่ะอย่างสมมุติว่าเราบอกว่า หนึ่งเนี่ย เป็นคำตอบของอสมการนี้อ่ะเราก็ลองเอาหนึ่งเนี่ยไปแทนปุ๊บ อ่ะหนึ่งบวกสี่ อ่ะน้อยกว่าเจ็ดซึ่งห้าเนี่ย มันน้อยกว่าเจ็ด อ่ะแสดงว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นคำตอบของอสมการ อ่ะแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวก็ได้อ่ะอย่างช่วงคำตอบที่เราหามาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับการแก้อสมการกันอีกทีหนึ่งว่า ช่วงคำตอบที่แน่นอนว่าจะตอบเท่าไหร่บ้างเนี่ยมันดูยังไง อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็เป็นการทบทวนเกี่ยวกับการเขียนกราฟบนเส้นจำนวนเนาะแล้วก็การหาค่าว่าเรากำลังจะหาค่าตัวแปรนั่นเอง แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า